ทุกคนวันนี้จะมารีวิวเที่ยวเวียดนามเมืองซาปาด้วยตัวเองที่มันสวยแบบโคตรโคตรใช้เวลา ห้า วัน สี่ คืนกับงบหมื่นกว่าบาทเป็นไงมาดูเลย
บอกก่อนว่าทริปนี้ไปไปเที่ยวเองไม่ได้ไปกับทัวร์นะ จะรวมทั้งหมดไว้ในหนึ่ง อี พี เลย
เริ่มเดินทางจากกรุงเทพสู่เมืองฮานอยเวียดนามนะฮะ เราจองกับ Air Asia เพราะว่า flight เวลามันดีมาก ใช้เวลานั่งเครื่องประมาณ สอง ชั่วโมงก็สั่งอะไรมาจิบกินซะหน่อยเฮ้อสดชื่นสุดๆเลยมันอร่อยมากนะครับ และนี่เราก็มาถึงสนามบินฮานอยเวียดนามเรียบร้อย จากนั้นก็ลากกระเป๋าไปรอขึ้นรถบัสกันทุกคน รอประมาณสี่ทุ่มครึ่งห้าทุ่มก็จะมีคนพาเราไปนี่เลยรถบัสนอนนะครับเฮ้ยข้างในมันโคตรเท่อะอยากให้บ้านเรามีรถล้ำๆแบบนี้มั่ง จองกับซาปากรุ๊ปบัสนะฮะ เป็นรถนอนที่แบบยืดขาได้สบายมากๆ พร้อมที่ชาร์จไฟด้วยนะ นอนได้ประมาณ ห้า ชั่วโมงก็ถึงแล้วเมืองซาปา พอลงรถมาก็จะมีแม่ๆมาดักขายทัวร์ซะหน่อย จากนั้นก็มีแท็กซี่มาดักรอก็คือเรียกขึ้นรถไปเลย เฮ้ยค่ารถที่นี่มันถูกว่ะหารมาตกคนละไม่กี่สิบบาท จากนั้นก็ถึงโรงแรมของเราแล้ว Pistachio Hotel ซาปานะฮะ เป็นที่พักไฮไลท์ของเมืองนี้เลยทุกคนที่เขาบอกว่าเหมือนสวิตเซอร์แลนด์ นี่ให้ดูมุมระเบียงห้องนอนซะก่อน เห็นวิวแบบนี้เลย ใครจะคิดว่าเมืองซาปาเวียดนามใกล้บ้านเรามันสวยขนาดนี้เนี่ย แล้วก็ได้เวลาพาชมสระน้ำไฮไลท์ของที่พักนี้สวยเหมือนสวิตเซอร์แลนด์ไหมล่ะ สั่งกาแฟมาจิบไปชมวิวไปคือฟิน จากนั้นก็ให้โรงแรมเรียกรถมารับไปเที่ยว เริ่มที่ร้านนี้เลย Hot Pot Center ทุกคน เป็น feel ชาบูร้อนๆกับอากาศหนาวๆก็คือฟินอยู่นะ แล้วก็จัดเลยเนื้อสไลด์แล้วก็ไก่นะฮะแล้วในรีวิวเขาบอกต้องสั่งปลาแซลมอนมาต้มรวมๆกันให้หมด เดินออกจากหน้าร้านก็มากินไอติมไอตุ๊กตาหิมะเนี่ย เฮ้ยมันแอบอร่อยอยู่นะ เหมือนรสชาตินมเม็ดบ้านเราเลย จากนั้นก็เรียกรถหน้าร้านไปเที่ยวคาเฟ่มัวน่านางทำท่ายื่นมือจุ๊บๆอะไรอยู่เนี่ยอ่ะพี่สาวเราลูบไปลูบเลย แล้วก็ถ่ายคอนเทนต์ซะหน่อยทำเป็นดีดเปียโนดึงดึงดึงอ้าวมันของปลอมแล้วกูเล่นยังไงวะเนี่ย ที่นี่มีมุมให้ถ่ายรูปจนหนำใจ ถ่ายรูปจนเริ่มหิวแล้วนะฮะ ก็เรียกรถไปกินข้าวซะหน่อย จัดไปเลยจ้าฟิน บี บี คิว บุฟเฟ่เนื้อย่างแบบไม่อั้นกลางเมืองเลยทุกคน ระหว่างรอเนื้อมาก็จะมีอีหมันโถเนี่ยให้กินด้วย เชื่อไหมว่าหัวละประมาณคนละ สองร้อยเจ็ดสิบ เฮ้ยทำไมมันถูกจังวะไหนลองกินหน่อยดิ อ้าวอร่อยเฉย ที่นี่เขาใช้ภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ก็ใช้ภาษามือเอา บวกกับ Google Translate เอาเนื้อย่างแบบนี้ เฮ้ยบ้าไปแล้วราคา สองร้อยกว่าบาททำไมมันคุ้มจังวะกลับเข้าที่พักนอนตื่นมาเจอหมอกจัดมาแบบจุกๆ นี่คือวิวจากหน้าระเบียงห้องเลยนะ เออลืมบอกว่าที่พักนี้จ่ายแค่แบงค์เทาสองใบครึ่งเองนะครับรวมอาหารเช้าบุฟเฟ่แบบอลังการเลย เสร็จแล้วก็ได้เวลาเช็คเอาท์ไปเที่ยวที่ต่อไปกันทุกคน มันเริ่มยาวแล้วว่ะ เอาไว้ต่อ อี พี หน้าจะพาไปเที่ยวที่พักที่วิวสวยที่สุดที่หนึ่งในซาปา ใครดูแล้วอยากไปเที่ยวบ้างคอมเมนต์มาเลยนะครับ